รถเมล์คันแรกนะครับวิ่งไปแล้วนะครับภาพอยู่บนสุดนะครับเดี๋ยวมาดูคันที่สองครับ คันที่สองนี้จะเห็นแค่หลังคานะครับ นี่เป็นกรุงเทพมหานครในช่วงปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ ที่หนังเรื่องสาวน้อยเขาถ่ายไว้นะครับนี่คันที่สองครับเห็นแต่หลังคานะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นรถเมล์สายอะไรนะครับติดไฟแดงอยู่ ด้านหน้าสุดนะครับก็จะเป็นรถสามล้อปั่นนะครับที่อยู่ด้านหน้าสุด ถ้าเทียบกับปัจจุบันรถเวลาติดไฟแดงนู่นรถเมล์คันหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับมองไม่เห็นนะครับมืดๆนะครับส่งรถเมล์อยู่ขวา ขวาสุดนะครับบนขวา เวลาไฟเขียวสามล้อออกก่อนนะครับถ้าปัจจุบัน ก็จะเป็นรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์วิ่งออกไปก่อน พระเอกของเรื่องครับคุณชรินทร์นันทนาครเดินไปที่ท่ารถนะครับ รถยนต์คันนี้ เลขท้ายรถก็คือตัวรถหนึ่งสี่สองนะครับ แล้วก็ สังเกตให้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นรถเมล์ที่วิ่งจากกรุงเทพ แล้วก็ตัวถังรถเขียนบอกว่าวิ่งไปจังหวัดชลบุรีครับ ผมทำภาพช้าให้ดูนะครับเพื่อที่จะให้ท่านเก็บรายละเอียดของรถเมล์ในอดีตเมื่อ หกสิบหก ปีที่แล้วนะครับ เมื่อกี้เหมือนรถสกายแล็บวิ่งผ่านเห็นไหมครับรถนี้หมายเลขหนึ่งสี่สองนะครับตัวรถนะครับ แต่เป็นสายที่วิ่งไปจังหวัดชลบุรีนะครับเห็นไหมครับป้ายข้างบนเขียนว่ากรุงเทพนะครับ แต่ว่านี่คือด้านหลังของรถยนต์นะครับ วิ่งมาจอดนะครับสังเกตดูนะครับจะเขียนว่าชลบุรีเห็นไหมครับ ก็เป็นรถเมล์ที่วิ่ง จากกรุงเทพออกต่างจังหวัดถ้าเทียบปัจจุบันก็เหมือนเป็นรถบขสนะครับแต่ว่านี่คือรถเมล์ในอดีต